ที่ครับเวทีแห่งนี้ครับแล้วก็พี่นัทเพชรยินดี ใครสนใจอยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับกับ ศึกมวยแบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อพี่นัทได้นะครับนัททีนพิลันครับชื่อ Facebook ก็ส่งมวยเข้ามาประกวดกันได้ครับใครที่กำลัง หาเวทีขึ้นชกมีมวยเด็ก ที่ไม่มีเวทีขึ้นชกนี่น่าเห็นใจมากนะครับ ก็ติดต่อได้นะครับพี่นัทเพชรยินดีนัททีนพิลันครับชื่อ Facebook ครับ
นะครับคู่รองเอ่อคู่ค้ำของรายการนะครับคู่นี้ครับ แล้วก็คู่ต่อไปนี่เป็นคู่รองนะครับโจโจ้เดชรัตน์เจอกับยอดเพชรโทยูฟ่าบูมเด็กเซียนครับ พลาดไม่ได้ครับแล้วก็ต่อด้วยเพชรตวนเป๋ชอห้าพยัคฆ์ครับ ตอนหนึ่งกิโลครับให้กับหลันยาโมววัฒนะ ที่เหลือนี่ที่กล่าวรายชื่อไปสักครู่นี้เนี่ยมีทุนการศึกษาทุกคู่เลยนะครับ
เกมจะไวนะครับเพราะว่าชกสองพักสองนะครับ เอาละครับ ยกแรกเริ่มแล้วนะครับเพชรรุ้งไฟยูฟ่าบูมเด็กเซียนครับเปิดโอกาสให้พลอยอภิชาติอภิชาติมวยไทยแก้มือครับสามสิบห้ากิโลกรัมยิ่งแก้ยิ่งยุ่งหรือเปล่าหรือว่าจะหายความคาใจครับ
ต้องดูครับเพชรรุ้งไฟขยับเดินเข้าหาแต่ว่าไม่รีบครับรัดกุม พลอยอภิชาติครับ รูปร่างช่วงนี้ได้ลอยกว่าครับ แล้วก็อย่างที่ออสบอกครับว่าวันนั้นพลาดครับ คาใจครับเป็นต้นเหตุครับเป็นชนวนให้เกิดไฟนี้ครับ แล้วก็มีเงินรางวัลพิเศษ หนึ่งแสนบาทด้วย แม่วันนี้ทีมบูมยูฟ่าบูมเด็กเซียนี่ตัดผมมาทรงเดียวกันเลยครับออส
ครับ นักมวยตัดผมทรงนี้นี่น่ารักมากนะครับ
ดูเรียบร้อยครับ
ถือว่าใช่ครับอยู่ในระเบียบวินัยเรียบร้อย แล้วก็ทำให้น้ำหนักอาจจะไม่มีปัญหาด้วยนะครับเพราะว่าถ้าผมยาวๆนี่มันอุ้มน้ำเหมือนกันนะครับพี่ติ๊บครับ
มีผลครับมีผลครับไม่ว่าจะเป็นรายการชิงแชมป์โลกก็มีให้เห็นมาแล้วว่านักมวยบางคนถึงกับต้องโกนหัวครับเพราะว่าลดน้ำหนักไม่ลง
ขีดสองขีดก็ช่วยได้ครับ อ่ะยกแรกนะครับ เพชรรุ้งไฟกางเกงสีแดงแถบเหลืองครับ ส่วนพลอยอภิชาติกางเกงสีน้ำเงินครับ แล้วก็แถบสีชมพู รูปร่างช่วงชกได้กันเลยคู่นี้
ก็ยังไม่มีใครรีบเร่งเลยครับ เคยชกกันมาแล้วก็จริงแต่ว่าวันนั้นยังไม่เห็นอะไรครับอย่างที่ออสบอกวันนี้ก็เลยต้องรัดกุมกันก่อนแล้วครับ โดยเฉพาะทางของพลอยอภิชาติครับวันนั้นพลาดโดนศอกวันนี้ก็เลยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับ
ที่มุมน้ำเงินมีฟ้าสีทองทอเทพสุทินนะครับอดีตนักมวยดังอีกคนหนึ่งครับ มาเป็นพี่เลี้ยงตอนนี้ก็เป็นสตาฟเทรนเนอร์ของค่ายอภิชาติมวยไทยนะครับพักก่อนแป๊บหนึ่งครับ
อย่าลืมนะครับวันลอยกระทงนะครับสามสิบเอ็ด ตุลาคมปะทะกันที่ เวทีมวยชั่วคราวโรงสีฟาร์มวัวครับ ยางแดงศักดิ์หอมสินเทิร์นโปรเป็นโปรโมเตอร์ครับคู่มวยสิบแปดคู่นะครับดูกันยาวๆแล้วก็ต่อจากนั้นก็พาสาวไปลอยกระทงครับ นั่งลงครับ พี่เลี้ยงลงครับ
เอาละครับตามกันต่อยกที่สองนะครับ คู่นี้นี่สถานการณ์ก่อนขึ้นทำการแข่งขันนะครับให้เพชรรุ้งไฟครับได้เปรียบ ประมาณห้าต่อสี่นะครับ เคยชนะมาครับแฟนมวยส่วนใหญ่ก็อาจจะมองว่าเหลื่อมๆครับ อ่ายกสองตามกันต่อนะครับชกสองพักสองครับเพชรรุ้งไฟยูฟ่าบูมเด็กเซียนครับกางเกงสีแดงครับเจอกับพลอยอภิชาติอภิชาติมวยไทยสามสิบห้ากิโลกรัม อ่ะเริ่มจะเดินแล้วครับอ่ามีหมัดนำมาก่อนด้วยครับเพชรรุ้งไฟ
ขยับเดินก่อนแล้วครับ ยกนี้ยังคงเปิดเกมครับทางด้านของเพชรรุ้งไฟครับ ขณะที่พลอยอภิชาตินี่ตั้งรับเลยครับจังหวะสอง รัดกุมเป็นพิเศษครับ เพชรรุ้งไฟนี่มีแข้งซ้ายตีหน้าด้วยนะครับเป็นมวยขวาที่ออกตีหน้าได้ดีครับ พลอยอภิชาติขยับบ้างนี่ครับแม่จังหวะขยับโดนจิ้มขวาเลยครับหมัดขวาของเพชรรุ้งไฟครับ พลอยอภิชาติสับเจาะยางเอาคืนทันทีครับ นี่ครับโอ้โห แม่เซนส์มวยเหลี่ยมมวยนี่ไม่ธรรมดาจริงๆครับเด็กคนนี้ครับออส
ชกมาไม่เยอะนะครับทั้งคู่ แต่ว่าฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาครับ เบอร์ต้นๆนะครับ ของประเทศไทยครับในพิกัดน้ำหนักสามสิบห้ากิโลกรัม เดิมพันจะไปอยู่ไหนครับ หนึ่งแสน บาทครับข้างละ ห้าหมื่น บาททุนการศึกษา
ดูแล้วก็เด็กๆชุดนี้นี่ก็จะโตไปพร้อมกับมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านี่แหละครับ น่าจะโตไปเรื่อยๆกับรายการไลฟ์สดทางเพจแล้วก็ทางช่องมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับ
วันนี้ได้ แฟนมวยมาให้กำลังใจกันถือว่าพอสมควรเลยนะครับที่เวทีมวยศรีโอปอครับ
ก็เห็นความตั้งใจของทีมงานครับไม่ว่าจะเป็นพี่นัทผู้พันแมนหรือว่าพี่หมวดศิวปอนี่ ก่อนหน้านี้เรามีโอกาสได้มาดูครับตั้งใจมากครับในการ ทำจัดเตรียมสถานที่เพื่อรายการนี้ครับพอเห็นกระแสตอบรับแฟนมวยแบบนี้นี่รู้สึกหายเหนื่อยแทนเลยครับบอส
ครับ ดีใจแทนคนจัดนะครับดีใจแทนเจ้าของสถานที่ครับ อ่ะ
คู่นี้นะครับก็ล้างตากันนะครับไฟนี้ทางด้านของเพชรลุงไฟเปิดเกมเดิมขยับเข้าหาครับ
ที่สอง
คู่คู่เมื่อกี้หลานชายบอกอิ่มเลย
ราคาดีด้วยนะ
หมดสามยกไปลองห้าสองเออ
ลองตรงไหนมาหรือไอ้นี่มันเดิม
ไม่คือปลายยกมันทำ
เพราะสามยกเราก็ดูน้ำเงินดีกว่าแล้วนะแต่ราคามันรอง
ปลายยกทำท่าโดนต่อยหมัดแล้วโดนแทงไง
อ๋อโดนหมัด อ่า
มันบอกหมดเลทไปอีกสามหมื่น
อ่า
<laughs> เขาบอกมันจะสู้เราได้ไงมวยตรงเนี้ยเราเราจะเสียเปรียบเพียงแต่ว่ามันไม่ชั่งน้ำหนักแค่นั้นเอง
น้ำหนัก ในตีตัวเดียว
อ่า
ในล็อกคนละเรื่องเลย
บอกหยิบสดเลยคู่เนี้ย อันนี้เราถ่ายถ่ายถึงคู่ไหนต้นเป๋ป่ะ
วันนี้นะครับ ศึกสองพิเศษกิจโรงสีโอปอก็มี
เดี๋ยวไปถามให้ดีกว่าเออออฟอยากรู้
รางวัลศิลปะแม่ไม้มวยไทยยอดเยี่ยมของพันโทเจษฎาศรีศรีถังนะครับ แล้วก็รางวัลอื่นๆนะครับผู้ชนะจะได้รับถ้วยเกียรติจากดรนิวัฒน์ ณ พัทลุงผลดิตกำกับครัวขนุนเกียรติสิงห์น้อย มีเรื่องลงครับ ยก ที่สาม
เอาละครับมาดูกันในยกที่สามนะครับประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยหรือเปล่านะครับไฟก่อนนั้นเป็นทางด้านของเพชรรุ้งไฟงัดศอกเอาชนะน็อกไปได้นะครับมาแล้วครับดูความแข็งแรงโอ้โห เหนียวแน่นเหลือเกินพอล็อกมานี่บิดเลยนะครับทางด้านของ
พลอยอภิชาติครับมา เตรียมตัวมาเตรียมที่จะแก้คืนแล้วครับเพราะว่าเคยพลาดมาครับหมัดขวาของพลอยอภิชาติ เพชรรุ้งไฟยังนิ่งครับขยับมาจะต่อยหมัดแต่ว่าโดนถีบทำลายจังหวะไปก่อนครับแม่พลอยอภิชาติฮุกซ้ายแล้วก็วางแข้งขวาเพชรรุ้งไฟจามศอกเอาคืนครับไม่ยอมครับพอโดนแล้วเอาคืนทันที
โต้คืนตลอดนะครับมีแข้งขวาโอ้โหพยายามจะเบียดฟันศอกด้วยนะครับเพชรอภิชาติเอาละครับวงในดูวงในเอาละครับตีไม่ได้ต้องแยกก่อนครับ เบียดไปเรื่อยนะครับตอนนี้พลอยอภิชาติเพชรลุงไฟนี่อาศัยจังหวะขยับหลอกล่อแล้วมีแข้งขวาสวยครับดูกันที่วงในนี่ว่ากันว่าทางด้านของพลอยอภิชาตินี่แข็งแรงเหลือเกินครับ
โอ้โหแต่ต้องระวังศอกซ้ายของเพชรรุ้งไฟครับ จังหวะไล่แขนไม่เพลินนี่แกซัดเลยครับ
นี่แหละครับลูกขวางนะครับทำได้ดีนะครับเพชรลุงไฟ พลอยอภิชาติไม่สนขยับเข้าหาวันนี้ดูว่าจะมุ่งมั่นเป็นพิเศษนะครับหวังที่จะล้างตาให้ได้มีหมัดขวานำไปก่อน เพชรลุงไฟขยับโอ้ยแข้งขวาแข้งซ้ายหรือว่าออกได้สองกาดนี่ออกได้ธรรมชาติเลยครับทั้งซ้ายทั้งขวา
พลอยอภิชาตินี่มารัดกลุ่มครับแต่ว่าทางด้านของเพชรรุ้งไฟวันนี้นี่มาละเอียดครับ ต้องดูแหละครับว่าใครจะได้รับการชูมือครับเบียดเหลือเกินครับ ว่า ไม่น่าเชื่อว่าพลอยอภิชาติจะเคยแพ้นอกมาแม่จังหวะนี้ครับมาโดนเคลียร์ เซแทะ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 เสียหลักเสียทรงไปครับขึ้นมาแก้เขินด้วยการเตะขวาแต่ว่าโดนแข้งขวาของเพชรรุ้งไฟคืนมาครับ หมดยกก่อนครับมาเกมกำลังจะเข้มข้นแล้วครับพักก่อนครู่เดียว
Tiger เจ็ดหนึ่ง .com Tiger เจ็ดหนึ่ง .com ได้ครบได้ตังค์ได้เงิน ชวนเพื่อนเพื่อนได้มาเอาเงิน เพื่อนชวนเพื่อนได้ตังค์กันเพลิน โอนเงินให้ใช้กันกระเจิง เลิกทอมเลิกดูดกันจ้า เอาเวลามารวยดีกว่า รัดให้อยู่แต่บ้านไม่เป็นไรกูมีไทเกอร์ ไทเกอร์มีบาคาร่า ดูสาวๆแจกไพ่สวยเวอร์ Tiger เจ็ดหนึ่ง .com Tiger เจ็ดหนึ่ง .com ได้ครบได้ตังค์ได้เงิน ชวนเพื่อนเพื่อนให้มาเอาเงิน อยากรวยก็ต้องกล้า อยู่ในห้องพวกกูยังสู้ อย่าไปเครียดอย่าไปอุดอู้ บาคาร่าเซ็กซี่ลองดู
แม่เสียงกองเชียร์แฟนคลับของเพชรรุ้งไฟนี่เชียร์ดังต่อเนื่องเลยครับเอาละครับพลอยพิชาติเดินลุยแล้วครับยกนี้ยกที่สี่เปิดเกมเดินท้าชนวงในเลยครับโอ้ศอกซ้ายของเพชรรุ้งไฟครับ
เอาละครับทางด้านทีมงานนะครับของพลอยอภิชาติบอกให้เดินเบียดติดๆมีอัดฉีดมาให้หนึ่งกำปั้นแล้วนะครับถ้าชนะไฟนี้โอ้โหแต่ลูกขวางลูกแทงทำได้ดีนะครับเพชรรุ้งไฟนี่นะครับมีหมัดเอาบวกตลอดจะเดินเบียดติดหรือเปล่านะครับทางด้านของพลอยลูกไฟ
เพชรรุ้งไฟครับมาชกกันมันจัดบางลีในลิ้นพันกันเลยครับ เดินต่อครับพลอยพิชาติดูครับเพชรรุ้งไฟครับฉากออกแล้ววางแข้งซ้ายพลอยพิชาติเสียบเข่าซ้ายครับปั๊มนายรัฐไล่แขนได้ไหมตีได้ไหมพยายามจะตีครับแต่ว่าเพชรรุ้งไฟนี่ไล่แขนไว้ได้ครับ ค่อนข้างอึดอัดแล้วครับทางด้านของพลอยอภิชาติครับใหญ่กว่าก็จริงครับแต่ว่ายังจับในตีไม่ได้ได้ไม่ถนัดแล้วครับ
เพชรรุ้งไฟนี่ดูว่าจะมั่นใจแล้วนะครับตอนนี้อาศัยจังหวะนะครับดักเตะดักแทงพลอยอภิชาติพยายามที่จะเบียดปล้ำในเหมือนกันนะครับแต่ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดเอาละครับนี่นะครับเบียดเข้าไปมีแข้งขวานำไปก่อนแข้งขวานำไปก่อนโอ้โหโดนบวกหมัดด้วยเอาละครับดูที่วงในนี่แหละครับโดนกันโดนไล่แขนไว้แบบนี้ครับ
ดู โอ้โหตีไม่ได้ครับตีได้ก็ไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับทางด้านของพลอยอภิชาติเอาละครับเดินเบียดเข้ามาวางแข้งขวาเป็นลูกไฟจังหวะสองโอ้โหศอกหน้าครับมีหมัดขวาตาม แม่ชกได้ละเอียดครับเพชรรุ้งไฟดูครับเชียร์นิดเดียวเองครับโอ้โหสมองมวย มีของจริงครับเด็กคนนี้ครับ
จัดจ้านจริงๆนะครับรูปร่างก็ดีนะครับอาวุธนี่คมทุกลูกสวยงามเอาละครับดูนะครับนี่นะครับยังไม่ยอมนะครับพลอยอภิชาติพยายามจะเบียดปล้ำในเอาละครับกองเชียร์ก็โอ้โห พอทำได้นี่กองเชียร์นี่สนั่นเวทีครับ
เดินต่อครับไม่ท้อครับไม่ท้อไม่ถอยครับมาหมดยกก่อนยังเหลือเวลาให้ลุ้นต่อยกเดียวครับพักก่อน
Tiger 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 เจ็ดหนึ่งหนึ่ง dot com Tiger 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 เจ็ดหนึ่งหนึ่ง dot com เงินพร้อมโอนไม่ขัดข้อง เล่นเดือนเดียวได้เงินเต็มห้อง เดินไปเดินมาได้เงินเป็นฟอนเว็บ Tiger เจ็ดหนึ่งหนึ่ง dot com มวยไทยแทงตอนชกได้ เว็บมวยอันดับหนึ่งของคนไทย บอนบาคาราฝากถอนโอนไว มันคงยี่สิบสี่ชั่วโมงโคตรโดนใจ Tiger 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 เจ็ดหนึ่งหนึ่ง dot com Tiger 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 เจ็ดหนึ่งหนึ่ง dot com ราคาน้ำดีสุดเมื่อยกต่อยกก็ได้ คาสิโนชั้นนำมากมายค่าคอมสูงสุดทันทีไม่ต้องรอนานาย ได้ใจเข้ามาไวๆ คนไทยไว้ใจ Tiger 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 เจ็ดหนึ่งหนึ่ง dot com Tiger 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 เจ็ดหนึ่งหนึ่ง dot com
มาตามต่อกันยกสุดท้ายครับคู่ค้ำของรายการครับเพชรรุ้งไฟยูฟ่าบูมเด็กเซียนฝ่ายแดงครับ น้ำเงินพลอยอภิชาติอภิชาติมวยไทยยิมครับ สถานการณ์สี่ยกที่ผ่านมาครับชัดเจนตามสายตาครับเพชรรุ้งไฟนี่คุมเกม เก็บสถานการณ์ไว้ได้หมดแล้วครับดูว่าพลอยอภิชาติจะทำ จะแก้เกมยังไงนะครับยกนี้ครับเหลือเวลาไม่เยอะแล้วครับยกสุดท้ายครับ
พยายามจะเบียดเข้าไปนะครับต่อยหมัดสาดแข้งแต่โดนลูกเตะลูกแทงลูกขวางนะครับของเพชรลุงไฟโอ้จัดจ้านจริงๆครับวันนี้มานี่ครบเครื่องจริงๆดูพลอยอภิชาติเอาละครับไม่ยอมนะครับพยายามเหมือนกันนะครับที่จะเบียดอย่างหนักนะครับจะปล้ำให้ได้แต่ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดนะครับเพราะเพชรลุงไฟนี่ดูจังหวะฝีมือมีลูกเตะลูกถีบ นี่แหละครับเอาดูนะครับตอนนี้มีศอกด้วยวนไปเรื่อยนะครับดูว่าจะคุมเกมไม่ยอมมาทะ
แต่ว่ายังไม่ยอมครับต้องชื่นชมหัวจิตหัวใจของพลอยอภิชาติแหละครับ แม้ว่ารูปเกมจะเสียเปรียบครับ เกมการชกค่อนข้างอึดอัดแต่ว่าดูครับยังไม่ยอมครับขยับเข้าไปเพชรรุ้งไฟนี่ดูโอ้ยเกือบไปครับศอกขวาของพลอยอภิชาติครับ สั้นไปนิดเดียวครับ ไม่ถึง
เรียกว่าสู้ยันหยดสุดท้ายเหมือนกันนะครับทางด้านของพลอยอภิชาติไม่มียอมไม่มีท้อ ทางยกสุดท้ายยังไม่จบสิ้นลงนี่เดินตลอดนะครับเอาละครับดูดูลูกเก๋าโอ้โหเพชรรุ้งไฟวันนี้ทั้งบูทั้งบุญครบเครื่องจริงๆ
หมดยกสุดท้าย กรรมการธีรวุฒิศรีนครที่สุธี รวบรวมคะแนน
เราได้เจ็ดแปดเก้าหาดใหญ่
จากกรรมการทั้งสามท่านนะครับ
ไอ้
นับไปสุดท้ายแล้วชูมือให้
ใช่สุหาเล็กสุหาเล็ก
นักมวยทางด้านมุมแดงครับ
เอาละครับเป็นเพชรรุ้งไฟนะครับ
เพชรรุ้งไฟยูฟ่าบูมเด็กเซียน
ชนะคะแนนย้ำแค้นได้อีกครั้งครับ
เอ็มกาญจนโรงแรม
พร้อมทั้งรับเงิน
รับรางวัลพิเศษจาก
การศึกษาไป
อาจารย์ธงทองสิทธิ์ดุสิตครับ
หนึ่งแสนบาทครับ
หนึ่งแสนบาท นี่ครับ ทีมงาน Boom Deksian ให้กำลัง ยินดีกับผู้ชนะให้กำลังใจกับผู้แพ้